มาเดี๋ยวมาเชปักเชปักเชปักออก
กุมภาทีมอะไรครับ
อาร์เซนอล
อันนี้ทีมอะไรครับ
แมนยู
อันนี้ทีมอะไร น้องบอส
อาร์เซนอลอาร์เซนอล
เด้อมาตอนนี้อาร์เซนอลกับแมนยูจะเจอกันนะครับ
เชปักออกระวังอัดหน้า
อ้าว เตรียมตัวปิด ห้ามเตะสูงนะครับถ้า
ปาลาปา
ถ้าเตะสูงฟาว ได้จุดโทษนะครับอ่ะเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
เอาเตะโดนสิบ
อ่ะก็เลี้ยงมาสิไม่อย่าเตะดิ เออ ตาต่อ
ไม่ถูกเลย
ต่อไปกุมภามา
ว่ามาดิ
อาร์เซนอลมาดิอาร์เซนอล
ออกแล้วอาร์เซนอลมามานี่
อ่าเตะปักเป็นกรรมการนะครับเตะปักเป็นกรรมการนะครับ
ไอ้เปิดกระเจียวก็ไหนยิบพี่พา
เอ้ยเออ
เป็นโกเดี๋ยว เลยเลยบอส
ตึ้ม โอ้โห ไม่เข้านะครับ
เหยียบตีนพี่ไม่พอเหยียบตีนพี่
ห้ามเตะโด่งนะครับห้ามเตะโด่งนะครับ
มันเป็นอาร์เซนอลเจอแมนยู
อันดับห้าครับใต้ตีนอาร์เซนอลนะครับ เอา
ทำไม
หนึ่งสองสามปึ้งโอ้โห
ระวังเตะสูงนะ
ไปต่อไปน้องบอสเตะ
มาเตะยาวๆนะคุณพระห้ามวิ่งใส่พี่ยัง
เอา มา
ไปดิ
เตะตรงนี้ที่เขาบังก็ออกออกจากน้องเตะตรงนั้น
เดี๋ยวนี้ก่อน
อืม
ไปเข้าก่อนแน่
อ่า ตึง เออ ใจเลี้ยงไปเลี้ยงไปเตะ
มาห้ามวิ่งใส่
เตะเออโอ้โหยโอ้โหยเข้ายัง
ยัง
ไป
เข้าแล้วเมื่อกี้
ไปเตะอะไรไปเตะหิน <laughs>
อ๋อเชปัก
ก็เลี้ยงไปสิ
บอสอัดหน้านะ
โอ้โหเตะโด่งครับฟาวครับได้ใบเหลือง
อย่าอย่าโยนครับ
ได้ใบเหลืองหนึ่งใบห้ามเตะโด่งนะครับ
ไม่เขียวอยู่
อ่าปาฟุตบอลมาบอส
นี่ก็ ห้องเราใบเขียว
ทีน้องบอสเตะให้น้องบอสเตะด้วยดิ
โอ้โห สภาพ
<laughs> สภาพเอาบอสเตะ
เตะเตะโดงได้ไหมขอเตะโดง
นั่นน่ะเตะเลียดเลียดเนี่ยเตะเออ
ขอเตะโดง
ไม่ห้ามโด่ง
โอ้โดง
โด่งไม่ได้โด่งนี่คือใบแดงนะครับ
ดูดูดิดูดิหมาหมา
โอ้ เออน่าน่าให้พี่อาร์มาเตะ
เยี่ยเตะ
เอา เออนั่น
ไม่เข้า เฮ้ยพี่อาบาอยู่อาร์เซนอลบาอยู่อาร์เซนอล
เออ
พี่ตอมกันต่อ
<laughs> โอ้โห
เป็นอาร์เซนอล เฮ้ยอย่าชี้หมอไป เก็บบอลก่อนไป ข้าจะขี้โม้เฮ้ยไปอยู่กับมินยูดีกว่ามินยูมินยู
อาร์เซนอลสิแมนยูได้ยังไง
ไม่ไม่เปลี่ยนทีมได้
เปลี่ยนทีมเหรอ อยู่ทีมอะไร
เอ๊ะไม่อยู่กับพี่ยาม
เออ
พี่ยามเก่งเว้ย
อ้าวย่ำเตะ
ดักดักเอ๊ะไปเข้าไป
เอ้ย
ไม่เข้า กูพาไปอยู่ตรงนั้นสินั่งหมา
เอ้ยนานเตะถึงจะขีดตมมันเนี่ย
โอ้มันเตะตรงไปได้อยู่แต่ของที่ต้นของข่อยบ่มีหรอก นี่ ไปอยู่ตรงเดิมดิไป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 เตะ เตะเตะเข้าไป เอาแล้ว ไม่เข้า ปากเต็งเนี่ย
เตะปากมาอยู่ฝั่งนี้เร็วๆ
ไม่เส้นสีเส้นสีเขียวนั้นเป็นอันนี้
ตึมปึ้ง <laughs> อย่าเตะโด่งบอกว่าอย่าเตะโด่งทีหลังอ่ะ
ไหน
ประตูผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูเซฟไปแล้วครับ
โอ้เต็มเลย ไม่ต้องเล่นแล้ว
เออ
ไปตกใจหมดไล่ไล่ไม้พี่หน่อย
บาย บายบาย
ไอ้บางอยู่ตรงบ้านหน่อยจ้า ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะ
อ่ะคุณมาบ๊ายบาย
เนนนี่ไปส่งหน่อยกลัว
โอเค